สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน Minecraft นะฮะ ไม่รู้ว่าตูจะทำอะไรดีนะฮะ โอ้จะทำอะไรดีวะ ลืมไป ผมต้องการ อืม โอ้ยทำไมเซิร์ฟอะไรขนาดนี้ โอเค ตรงนั้นบ้านเรา เอ้ย ไม่ใช่บ้าน เอ็น พี ซี เราก็ต้องลงไป สุดยอดแห่งความลง เจ็บ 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 ไอรอนเราก็ต้องขุดนะฮะ เรากำลังรวยไอรอนแล้วเพื่อน จริงเหรอ ฉันแค่พูดเล่นน่ะ เออ ไม่นะ ต้องหาโค โคฮะ ต้องหาโคแล้ว อืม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 หาเพิ่งต้องหาโคเยอะๆฮะ เพราะว่าต้องเอาโคไปทำทอชทำอะไรอีกฮะป๊าบบะเดี๋ยวตะลุยก่อนนะฮะ อือหือ เหล็กเพียบ เยี่ยม นี่อยู่ได้ทั้งวันเลยมั้งเนี่ย เหล็ก เหล็กทั้งนั้น เหล็กอีกแล้ว เหล็กอีกแล้ว เหล็ก แล้วก็เหล็ก เฮ้ย ผมจำได้นะ มันมีทอง ซึ่งทอง ชัดเลย ชัดเลย ทองเลย อืม ไม่ใช่ ต้องเอาอะไรดีวะ นี่ อันนี้ดีกว่า เติบ เติบ หรือว่า โอเค ไปใช้ที่ขุดไปที่ขุดไอรอนนะฮะ สบายสบายไป ก็ผมอาจจะเงียบๆนะ มีคนมาอีกแล้ว yeah โอเคครับ ซึ่งก็คงไม่มีอะไรมากอะขุดไปเรื่อยๆอะขุดจนแบบ โอ้ my god เอ้ย ถ้า ถ้าจะทำโต๊ะ enchant ได้ไหม enchant เอาทำโต๊ะ enchant นะฮะ เอามาบวกของ ไอ้ยาเช็ดจ้ะเฮ้ย ไม่มีเว้ย เวท เวท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคเยอะแล้ว เยี่ยม ข้าจะรวยโคแล้ว เหล็กข้าก็รวยปุ้ย รอ เฮ้ย แต่โคนี่มันเยอะจริง ยอมรับ โคนี่เยอะจริง ปับ ปบ ปับ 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 ปบ ปับ แล้วก็ ขุดไหมฮะ โคเรา เราจะต้องการ โอ้ เยี่ยม ขุดโค ได้เหล็กด้วย ขอไดมอนด์สักอันหนึ่ง จบเลย ปั๊บ เยี่ยม มีอีกเว้ย ปัก นี่ไงยังมีอีก ขุดไป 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 ขุดไปเรื่อยๆ อืม จะเท่าไหร่วะ หกสิบแล้ว เยี่ยม อุ้ย มีเหล็กอีก โอเค เฮ้ย อือฮึ แม่จะโชคดีอะไรปานนี้ ปักท็อตไปตรงนี้ เราสำรวจก่อนนะครับ ตรงนู้นเป็น ตรงนี้เป็นทางออก นะฮะ เป็นทางออก แล้วก็เชื่อมกันตรงไหนวะ เชื่อมกับตรง เอ้า เฮ้ย หมูมาได้ไงวะมึง หมูอยู่ดีๆก็มา What is that? ฮะ What the fuck มาได้ไงวะหมู งงเลย หมูมา เฉย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราขุดโคกันต่อ นะครับ เราต้องเอาโคมาเยอะๆ ลุยโคแหลก ลุยแหลกโค เอ้ย มา หาโค หาโค สงสัยว่าไม่ต้องหาแล้ว เจอตั้งแพ็คหนึ่ง ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวหาแค่เหล็กก่อน ถ้าเหล็กเยอะเมื่อไหร่แล้วก็ โอเค อันนี้ก็ จะเชื่อม ไปไหนวะ อันนี้จะเชื่อมไปไหนวะเนี่ย เอ๊บ ป๊อป เชื่อมไปไหนวะ อ๋อเชื่อมออกข้างนอก โอเคแล้วถ้าเชื่อมออกข้างนอกแล้ว ตรงนี้มันจะไปไหนวะ ที่ขุดเหล็กเราควรมีไว้สองอันฮะ ยามฉุกเฉิน นะฮะ อันหนึ่งไว้เป็นยามฉุกเฉินอันหนึ่งไว้ใช้ นะฮะ ทำไมโคมันเยอะจังเลยวะ นี่อยู่ได้ทั้งปีเลยมั้งเนี่ยโคเนี่ย แม่งเอ้ยไม่ใช่แล้วเนื้อเนี่ยแหละคืออยู่ได้ทั้งปี แต่ที่เล่นมานี่เนื้อยังไม่ได้ลดเลยนะ อาหารหลอดอาหารยังไม่ลดเลยนะ สงสัยผมไม่ค่อยได้วิ่งมั้ง ไม่เกี่ยวกันเลยปะ เอ้ยไม่เกี่ยวเลย ก็ โอ้ยไม่อยากลงตรงนี้เลย ขี้เกียจลง โอ้ยไม่เป็นไร ลงไปเถอะ นี่ไงมันมาตรงนี้มันมาจากตรงนี้ โอเค หมดตัวแล้ว ได้ gold nugget ด้วยเว้ยมันมี gold nugget ด้วย โอ้ยโอเค อืม ตั้งแต่เล่นมานี่สลามไม่มีเลยนะ ไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยวแล้ว สลามไม่มีด้วย โอ้ยขุดเหล็กไปเถอะนะฮะ ขอ diamond สักครั้งหนึ่งเอ้ยขอ diamond ก็ยังดีนะ นี่ไม่ให้เลยเลย เดี๋ยวผมจะกระโดดออกทางนี้แล้วกันนะ อืม ประมาณตรงนี้นะ ประมาณตรงนี้อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคไว้แค่นี้แหละ ผมจำได้บ้านเราอยู่ตรง นู้น นะครับ บ้านเราอยู่ตรงนู้นเพราะบ้านวิลเลจเจอร์อยู่ตรงนู้นใช่ไหม บ้านเราก็ต้องอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้น นี่มันอาทิตย์ตกแล้วเลย เราต้องข้ามภูเขาลูกนี้ไปครับผม เท่าที่ผมจำได้นะเนี่ยข้ามภูเขาลูกเนี้ยไป นะครับได้ เหล็กมายี่สิบเจ็ด ก้อนนะฮะ หาเนื้อก่อน เอ้ยอย่าหนีสิน้อง อืม อืม เฮ้ยอืม ต้องให้พี่ฟันหลายๆครั้งเลยครับ ฮะ ตูนี้ขึ้นเลย บางครั้งผมก็เงียบนะ เพราะว่ามีคนมาอยู่ที่บ้านไง อ่ะ ผมไม่ค่อยพูดแล้วกันนะ นี่ครับบ้านอยู่ตรงนี้ ไหนวะ จะมีอันยาวๆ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 บ้านผมมันจะ อยู่ตรงไหนวะ อ่ะ เวน ลืมแล้ว อืม เงียบแป๊บ ครับ ไหนวะ เอาเวนเอ้ยหาบ้านไม่เจอ ชิบหายแล้ว Oh my god บ้านตูอยู่ไหนวะ เฮ้ย บ้านผมมันไม่ติดตรงนี้นี่หว่า ใช่ไหม โอ้โห นี่ประทานมาให้เลย ขุด ไหนวะ ขนาดสูงขนาดนั้นแล้วนะ สูงขนาดนั้นและยังไม่เห็นอีก ผมจำได้นะ ที่ผมจำได้นะ เออบ้านผม มันไม่มี หนองน้ำไม่ใช่เหรอ บ้านผมมันมีแต่ไอเนี่ย แต่ดินล้วนๆอ่ะ อ่ะ ชิบหาย วิตกและวิตกกังวลบ้านหาย บ้านหาย หาไม่เจอ โอ้ my god ลืมบ่อยจังเลยวะ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว just just us ฆ่าหมู อืม อ่า แม่
ไปให้มาจอป่ะอ่ะ ปล่อย
ครับ โอเคมาต่อ difficult ประมาณนี้พอ บ้านตูอยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ บ้านอันแสนสุขของผมครับ เก้าอัน เหล็กใส่ไว้หมดไป ได้ ผ่านมาตั้งนานได้เก้าอัน fuck อย่างน้อยก็คุม อันนี้ไม่หมดแล้วนะ ฮะ เอามาเซได้แล้ว คุมหมดแล้ว ที่เหลือก็ตรงนี้ เฮ้ย อือหือ ไม่พอด้วย จะเผาเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย ฮะ
บอยกดตัวไหนอ่ะมันกดเปิดแล้วกดตัวไหนต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อ๋อรู้แล้ว เข้าได้แล้ว
อืม อยู่ไหนวะ อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง ซ้าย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  ต้นไม้ต้นไม้ เวลาตัดต้นไม้ได้ไม่ได้ อือหือ ผมก็เป็นต้นหญ้า แย่จริงๆ ปั๊บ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  สติ๊กมาเลย แล้วก็ ทอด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  ทอดเท่าไหร่วะหกหกห้าสิบหกอัน ทอดห้าสิบหกอันห้าพอมั้ง ประตู ประตูไปไหนก็ได้ เดี๋ยว ทำ นี่ได้เลยนะ โชเบล ขาดไม้เว้ย ไม้ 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 ไม้หาจากไหนวะ บ้านน้องบ้านอะไรกัน บอก อ้าวเฮ้ยลืมไปปิดบ้านแล้ว แต่ว่าแป๊บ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  ว้าวว้าวว้าวได้บ้านแล้ว บ้านอย่างสนุกเออเฮ้ยวางไม่ได้ ลบ อืม วางตรงนี้ก็ได้วะ เฮ้ยเอาเฮ้ยทำไมมัน เอาทำไมมันวางไม่ได้วะ อ๋อเป็นไอ้นี่ได้เลย หุยเลย อย่างน้อยก็ไม่มี ต้องไปตัดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย สองอันพอ โอ้ โป๊บ กลับบ้าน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 
ไอ้เจมันซื้อปูซันมาเปล่า
อยู่ในเก๊ะอ่ะ
ใส่กุญแจวะ
ใส่ต้องแจเปิด
กลับบ้าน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  นี่สี่อัน สี่อันน่าจะ ได้ปะวะ กูเอา
ขนาดวันนี้ไม่ได้แดกทุเรียนแม่งยังขึ้นมาขี่
นี่ นี่เชลเบล นี่ขอเป็นทอชแล้วกัน ปุ๊บปั๊บ ขุดไปขุด เออ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายตรงนั้น โอ้ สักหน่อยไม่ดันเจียด ปุ๊บ ลึกแน่นอน
หยิบมาดิ หยิบมาดิเดี๋ยวเขาหาให้
ลึกแน่นอนคนนี้ลึกแน่นอน เอาสามสิบอันแล้วกัน วับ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  ปึ๊บ ติ๊บมา ติ๊บมาให้หมด
อ่ะกูใส่กุญแจเปล่าไม่รู้
ติ๊บ
เอาอยู่ที่ห้องไหนไปดูดิ ไปหายตัว อืมใส่ไม่ได้ใส่
สามหก สี่เอ็ดก็พอแล้วมั้ง ติ๊บติ๊บ เฮ้ย ปั๊บ ปึ๊บ ออกมาก่อน เพิ่มอีกเยอะเลย เอา ยี่สิบพอห้าสิบ โอเคนอนเซฟ แบบ โอ้ยได้สองอันนี้ อืมอืมอืม แน่นอน ซึ่งต้องการมองหาพบเธอ ไอรอนเฮลเมต เยี่ยม มีสองอันเว้ย โอ้ย ศพ อาร์ ไอ พี ปุ๊บ เดี๋ยวปะ ลาก่อน อือหือ เสียงช่างดังเหลือเกิน นี่สุดยอดแห่งความเปิดลำโพงแล้วบ้างเนี่ย อือหือ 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 จะปะมายังไง อย่างนี้มัน ก็ต้องเอา เฮ้ย เอ็งจะคุยเด้อ คุยเด้อ คุยเด้อ
ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในรัสเซียเมื่อปี
คุยเด้อ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อระบบสังคมนิยมถูกทำลายและระบบทุนนิยมยังมาไม่ถึง
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ก่อให้เกิดการแปรรูปรัฐวิสาหกิจครั้งใหญ่ในประเทศ
หันหลังไป สักหน่อย
บริษัทยักษ์ใหญ่ในราชอาณาจักรโซเวียตมากกว่า
ปึ๊บปึ๊บ
เจ็ดสิบ ปีกำลังถูกขายประมูลทอดตลาด นักลงทุนต่างชาติไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการประมูล และก็ไม่มีใครในประเทศนี้จะมีเงินยกเว้นธนาคารเพียงสองสามแห่ง พวกเขามีสิทธิพิเศษที่จะลงทุนในการประมูล พวกเขาก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในเศรษฐกิจของรัสเซีย วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักคณิตศาสตร์ที่ไม่มีใครรู้จักคนหนึ่งประกาศก่อตั้งสถาบันทางการเงินที่ดึงดูดใจให้ผู้คนมาลงทุนกันมากมาย
ตรงนี้
ผู้ก่อตั้ง เอ็ม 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 ซึ่งเขาเรียกว่า The Rose
เสร็จแล้ว
ธนบัตรเหล่านี้ถูกขาย
นี่บ้านเรา
โดยมีหลักที่ว่าพวกมันจะมีค่าแพงกว่ามูลค่าของเมื่อวางเสมอ
ดูบ้านผม เสร็จแล้ว เยี่ยม อือหือ บ้านสวยมาก
เอ็ม เอ็มเอ็มได้ออกแคมเปญโฆษณาที่ไม่มีใครทำมาก่อนในสื่อต่างๆ
ดู เยี่ยม
โฆษณาของ เอ็มเอ็มเอ็ม
นี่ไงล่ะบ้านผม
ออกอากาศเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ของเวลาออกอากาศของทุกสถานีทั่วประเทศ
เจ็ดเค แต่ดำแต่ดำแต่ดำ
เอ็มเอ็มเอ็ม เปิดขายคะแนนกว่าพันคะแนน ในการขายธนบัตรจำนวนของผู้ซื้อเพิ่มขึ้นอาทิตย์ละหนึ่งล้านคน ประชากรทั่วไปทั่วทั้งประเทศเริ่มที่จะใช้
หลังจากนั้นก็ difficult
ไปอาบน้ำ
ธนบัตรของ เอ็ม เอ็ม เอ็ม
ครับแป๊บหนึ่ง
ในการทำธุรกรรมทางการเงินในทุกวัน
นี่นี่มันอะไรวะนั่น
ควบคู่ไปกับเงินสกุลดอลลาร์
กระดูก โบน
และรูเบิล
โอเค สกิลตันตายด้วย โอ้ย เจ็บนั่นน่ะ ลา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 โอ้ไม่ฟังกัน วันจะเจ็ด โอ้ย ยี่สิบสามแหลกตายละ ลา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 โอ้ไม่ฟัง
คิดว่าชีวิตฉันโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือไง ไม่ใช่หรอก ทุกคนก็คิดอย่างนั้นกันทั้งนั้นนั่น
ชุด อืม
ใช่ไหม
แล้วก็ทำการเผา
บอกเลยนะ ใช่เลย
เผาให้หมด
มันไม่ง่ายเลยสักนิด
ลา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 
คิดดูสิว่าจะเกิดอะไร
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเอ้ย
ถ้าทุกคนรู้ ว่ามัน
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไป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 
แต่มันมีผู้ถือหุ้นถึงสิบล้านหุ้นอันนี้พูดจริงนะเนี่ยนั่นเท่ากับว่าคนละล้านเลยนะให้ตายสิมันเป็นไปได้บางทีมันอาจจะมากกว่านั้นนะ
ต้องทำไงวะ
เราก็ยังไม่ได้ตัวเลข แน่นอนเลยงั้นนายก็ควรจะทำอะไรสักอย่างสิทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาด้วย จะปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้นะ อีกอย่างนะวิกเตอร์สมิโนวิชจากเมื่อวานเนี่ยมามอนตอฟมีเงินกว่าสิบเอ็ดล้านกับนักลงทุน เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน คนโอ้ยตายโอ้โหดูสิ
My God
ฉันเรียกผลงานของฉันชิ้นนี้ว่า
นะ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 
ผลงานชิ้นโบแดง หนึ่งปีก่อนนั้น
เจอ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 
น่าสนใจนะน่าสนใจ
redstone ด้วย
พอบอกหน่อยสิ นายตั้งรูปแบบราคาของพวกมันยังไงไอ้พวกที่นายเรียกว่า
กระดาษกระดาษทำไงว่า paper อะเอา
ผลงานชิ้นโบแดง
ฉันเป็นคนตั้งว่าเอง
clay มาใช่ไหม clay บ้าน
หมายความว่าไง
บ้านผมก็มี clay นะ
ก็แค่ประกาศไปเฉยๆเรื่องหลักๆคือราคามันจะต้องสูงขึ้นนี้สูงกว่าเมื่อวานอย่างแน่นอน
ซึ่ง มันเพียงแต่ว่า อ้าว
ฉันพร้อมที่จะประกาศราคาเมื่อ
ถ้าแม่ง clay เค
ก่อนสักสองสัปดาห์
clay อยู่ไหนวะ
ผู้คนจะได้อยู่ในวงจรและก็ประเมินราคาในการประมูล
ผมว่า clay มันมีนะ อยู่ไหนวะ
ราคาเหรอ
ลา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 
ที่ปรึกษาทางกฎหมายคอสตอฟค่ะ
แล้วก็ clay
เขาจะมาส่งรายละเอียด
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอเคค่ะ มาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
clay
ฟังนะ แค่คิดเฉยๆนะ
clay อยู่ไหนวะ
คุณเริ่มก่อตั้งบริษัทนี้ คือบางทีเนี่ย
ปั๊บ
ผมคิดว่าคุณอาจจะต้องการ
ปั๊บ ปั๊บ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 
ทนายความ ใช่ไหมนะ
บะ บะแล้ว ผมจะบอกโอ้โหดังเกินไปป่ะ โอ้ดังเกินไปป่ะ ป้าดังอ่ะ ดังว่ะ
ผมกำลังทำคดี
โอเคข้อเสียด้วยดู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 นะ ปั๊บ อ้าวไม่ออกเว้ยปั๊บ
การบริการที่
ออกแล้วนี่ไงกับดัก
อัจฉริยะนี้ ให้เขาทำทุกอย่างที่เขาจะทำได้ก่อน
กับดักคนโง่ชัดๆตู้ไม่โง่นะปุ้ย
ก็ทำแบบที่ดีที่สุด
เคอยู่ไหนวะ
ที่คุณจะทำได้กับเงินพวก
เคเค
บริษัทอัตราต้องประสบปัญหาเพราะการ
หนึ่งกุมภาพันธ์พันเก้าร้อยเก้าสิบ
What is that?
มูลค่าขั้นต้นของหุ้นของ เอ็ม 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 คือ หนึ่งพัน รูเบิล
บอยดูไดฮาร์ดเลยปะไอ้ยดูเรื่องไอ้นี่ไอ้กัปตันน่ะ
โอเค เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนใน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไว้เจอกันใน part หน้านะ